เอางี้เดี๋ยวพาเที่ยว เคยขึ้นรถไฟไหม เคยขึ้นรถไฟไหม รถไฟร้องเป็นไหมเพลงรถไฟโป้งกระชึงโป้งกระชึงโป้งชึงร้องเป็นไหมครับ
ไม่ต้องถามเป็นหมดละเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสาม
เป็นใคร
อ่ะขอตัวแทนมานำข้างหน้าหนึ่งท่าน
วีรภูล
โป้งกระชึงโป้งกระชึงโป้งกระชึง อาชึงสังอยู่บนรถไฟ ไม่ว่าจะไปทางไหน บนรถไฟก็มีแต่คนขายของโอเลี้ยงไหมครับโอเลี้ยงไหมครับ อะไรไม่ละกาแฟร้อนๆอันนี้ไงละขนมปังปอนมีเงาะกระท้อนมากอกมาดันมีเงาะกระท้อนมากอกมาดัน โป๊กกระชึกโป๊กกระชึกโป๊กกระชึกแล้วอาชึกจังอยู่บนรถไฟ ไม่ว่าจะไปทางไหน บนรถไฟก็มีแต่คนขายของโอเลี้ยงไหมครับโอเลี้ยงไหมครับอาว่ารับไม่ละกาแฟร้อนๆอันนี้ไงละขนมปังปอนมีเงาะกระท้อนมากอกมาดันมีเงาะกระท้อนมากอกมาดัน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 